ลุงชัย Happy Ghast is here Shut your fucking mouth! ในที่สุดมันก็มาแล้ว มันก็ได้ ปลดปล่อย ออกมา จาก ลืมว่ะแป๊บนะ และนี่ก็คือ Minecraft เวอร์ชัน1.21.6 นะครับ แล้วก็คลิปนี้ขออนุญาตที่จะ ไม่ใส่ shaders เนื่องจากว่ามันเพิ่งจะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่เพิ่งจะปล่อยออกมา อาจจะไม่ได้มีในส่วนของโซเดียม แล้วก็ ซึ่งวันนี้ครับแน่นอนพอมาออกปุ๊บ เราจะมาทำการตามหาเขากัน เจ้า Happy Ghast จะได้มี Happy Ghast เป็นของตัวเองกัน แต่ก่อนอื่นผมขอเคลียร์ของกันเถอะนะ แล้วคือไม่ได้กลับมานี่คือนานมากเลยนะ ผมไม่ได้กลับมาใน world นี้นานมากๆเป็นเดือนแล้วมั้ง เอาจริงมัน craft ได้นะใช่ไหม เอาจริง ๆ มันสามารถที่จะ craft ได้ด้วยซ้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมดูดิ นี่ไงเห็นไหม หรือผมไม่ต้องไปละ เดี๋ยวนะ dry เนี่ย ไม่ต้องไปหาแล้วอ่ะ คือเราทำได้เลยอ่ะ เพราะว่าเรามีทุกอย่างแล้ว ghast tear ก็มี soul sand ก็น่าจะมี ไหนวะ แต่ไม่ยากหรอกไปนรกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอครับ ก็ถ้ามัน craft ได้มันก็ดี แต่ว่าผมก็คงจะไม่ craft หรอก เราก็ต้องไปหามันจากธรรมชาติใช่ไหมล่ะ ไหนๆมันก็อัปเดตมาแล้วจะมา craft โอ้โห เสียไปอะไรประสบการณ์ในการตามหามันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอมีมาก่อน เราต้องไปตามหาด้วยตัวเองเข้าใจไหมไปดีกว่า แล้วมืดแล้วด้วย ไม่สนไม่สนไปเลย ไปนะ เราจะไปตามหา Happy Goose มากันเลย เราจะไปหา Soul Sand Valley กัน Let's go แล้วผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานอะจำเส้นทางไม่ค่อยจะได้แล้ว เอ้ยโย แกละเฮไปครับ เราไปตามหา Soul Sand วันลง Valley กันดีกว่า ผ่านทางนี้กันนะครับ ผ่านเตอร์เบดตรงนี้ โอ้ย เจอ ghast แต่เป็น ghast ที่ดุ เจอ ghast ดุ โอ้ย อันนี้มัน เอาเจอแบชิน แบชิน ไม่อะเนาะ ไม่แวะหรอก อ่ะ ตรงนี้ก็มีอ่ะ ไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ไง นี่ไง เราเจอแล้วครับ เจอเป็น นี่ครับ อันนี้เป็น angry ghast นะ เป็น angry ghast no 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 angry ghast มึง angry ghast เหรอ หืมมัน จะเอา happy โอ้ โอเค เราได้รีวิวแผ่น <laughs> ได้รีวิวแผ่นเพลงใหม่เฉย อ๋อ คือเหมือนว่าแบบถ้าเราตบไอ้ลูกไฟมันไปหาแกแต่มันเราจะได้แผ่นใช่ไหม ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย เอาแล้วมันไม่ตายวะ ได้เฉยโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปลองกันครับคือจริงๆมันไม่ได้อัปเกรดมาแค่ Happy Ghast นะ มันอัปเดตเรื่องของเชือกด้วย เชือกที่เราสามารถผูกให้มันเหนียวกว่าเดิมนะครับแล้วก็มี อานม้าที่เราสามารถ craft เองได้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็ไปลองกันครับมันต้องมีสักตัวสองต้องมีบ้างเลยตรงเนี้ยมันยังไงก็มีมันมีแค่นี้มันเล็กนิดเดียวเองอะไปที่อื่นไปหา soul sand valley จุดอื่นครับจุดนี้มันเล็กไปหน่อยวะขอให้มีผมขุด soul sand ไปอันหนึ่งครับ ถ้าเราหาไม่เจอจริงๆแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะหาเจอแหละ นี่ไง เราเจอเป็น Angry Ghast เจอแต่ Angry Ghast อะ ไม่เจอ Happy เลยอะ เจอแต่ Angry อะไม่งั้นผมจะแบบว่า ตัดใช้วิธีการตัดต่อช่วยแล้วผมแบบแอบไปคาบแล้วผมก็แบบว่า แซงแกล้งบอกว่าผมไปหาเจอแล้วครับอย่างเงี้ยคือบินหาไม่เจอปุ๊บเอ้ยคัดปุ๊บเสร็จปุ๊บผมก็ไปแอบคาบปุ๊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 บแล้วก็เอ้ยนี่ทุกคนผมเจอแล้วผมเอาแอบไปวางไงแอบไปวางแล้วก็แบบถอยกลับมาแล้วบินไปเจอเอ้ยยุงนี่อะไรเงี้ยมันก็หายากอยู่แหละคือตั้งแต่ผมเล่น snapshot มันก็ไม่ค่อยจะมีครับมันก็ไม่ได้ว่าจะหาง่ายอะไรนะเพราะว่าถ้ามันหาง่ายเกินไปแน่นอนแล้วมันก็คงจะแบบว่าบินกันเต็มมันควรจะมีนะเนี่ยโอ้โหกระดูกเต็มเลยเนี่ย ไม่มีครับโอ้ โอ้ yes yeah ขุดกระดูกไปได้เลยขุดไปได้เลยเจอแล้วครับเราหาเพิ่มไหม เอาจริง เอาจริงไหนๆก็มาแล้วเราอาจจะหาเพิ่มนะคือถ้ามีตัวเดียวเดี๋ยวมันจะเหงาไงเอาสัก2ตัวดีกว่านะครับจะได้มีเพื่อนจะได้ happy สมชื่อโอ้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 เจอผูกมาเจอตัวหนึ่งปุ๊บเจอรัวๆเลยว่ะ โอเค ได้มา2ตัว โอเคครับให้มีแบบว่าตัวแบบว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ เดี๋ยวตัวเดียวมันจะเหงาไงโอเคงั้นก็ได้เวลากลับบ้านกันครับทุกคนได้เวลากลับบ้านกันเราเอาไปจุ่มน้ำอ่ะ โอ้ยอันนี้มันแก๊สหัวร้อน Angry Ghast แอง drop ไหมนะอุ๊บอีกเพลงหนึ่ง มาอีกแผ่นหนึ่ง นี่ไง ได้มา <laughs> ได้มา2แผ่นแล้วก็ไหนๆนะระหว่างที่ถ้าผมเอาไอเนี้ยไปแช่น้ำใช่ไหมรอมันตัวพองเราก็อาจจะแบบว่าลองมารีวิวในส่วนอื่นนะครับ ก็คือแบบว่าเชือกอะไรเงี้ยลองมารีวิวกันพาไปดูวิธีการใช้เชือกแบบใหม่ซึ่งเชือกแบบใหม่รู้สึกว่ามีประโยชน์กว่าเดิมครับแล้วก็เหมือนจะคราฟง่ายกว่าเดิมด้วยนะไม่น่าจะใช้ slime ball แล้วแล้วก็เชือกเนี่ยมีความเหนียวกว่าเดิมเราสามารถผูกเชือกติดระหว่างม็อบได้แบบยาวๆอ่ะเอาต่อกับเรือก็ได้เอาผูกกับเรือแล้วก็ผูกกับ Happy Ghast ก็ได้ Let's go พี่น้องเนี่ยก็สบายๆกันครับวันนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะให้มันด้วยนะฮะป้าเดี๋ยวเรามาแช่น้ำกันครับเดี๋ยวทำพื้นที่แช่น้ำให้ดีกว่าแช่น้ำตรงเดี๋ยวข้างนอกตรงนี้ตรงไหนตรงนี้ไหมตรงนี้เลยนี่เลยครับ ไปเลยปุ๋งโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วก็เราก็เอาถังน้ำมาใส่เอาไปน้ำเฟเนเช เอฟเฟเนี่ยเฉและก็ปุ้งปุ้งเรียบร้อยครับแล้วก็รอครับ ทั้งหมด20นาทีและทีนี้พอเรามี Happy Ghast ปุ๊บเราก็จะสบายแล้ว อ้าวฝนตกเฉยคือเราก็จะสามารถแบบเวลาจะมีการก่อสร้างอะไรที่แบบว่าต้องใช้ต้องสร้างในที่สูงอะไรเงี้ยเราก็สามารถบินไปก่อสร้างได้แต่คือความข้อเสียหนึ่งของ Happy Ghast เนี่ยก็คือมันช้านี่แหละมันก็อาจจะช้าๆนิดนึงแต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่าถ้ามันเร็วเกินเดี๋ยวไม่ขี้โกงและระหว่างนี้เรามาฟังเพลงก่อนไหม รีวิวเพลงดีกว่าไหนๆก็ได้มาแล้วครับ jukebox แบบอันนี้ดีกว่ามาข้างนอกดีกว่าเรามาให้เจ้า Happy Ghast ได้ฟังเผื่อมันจะโตไวขึ้น Happy Goose Listen เพลงมันก็ dark ๆเหมือนนะแบบว่ามีความแบบ น่ากลัวนิดๆแบบเฮ้ออะไรเงี้ย โอเค ก็ถือว่า ก็เพราะแหละมั้งนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับคือตั้งแต่อัปเดตแผ่นเพลงมาเนี่ยถ้าถามว่าผมชอบเวอร์ชันไหนสุดผมชอบเวอร์ชันผมชอบเพลงไอ้นั้นอะ Other Side อะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจำเวอร์ชันไม่ได้ Pig Step ก็ตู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 อันนั้นก็ไม่ได้อะไรมากแต่ที่ชอบที่สุดที่ผ่านมาก็คือ Other Side นะครับไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ย Pig Step อันนี้ก็อันจริงๆก็นานแล้วล่ะแผ่นเนี้ยแต่ก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวผมจะ ทำชุดให้ Happy Ghast นะครับมันใช้อะไรบ้างวะ คือที่รู้ๆใช้ขนแกะละ ซึ่งผมจะใช้เป็นสีชมพูแล้วกันนะเราเอาเป็นสีชมพูกับสีฟ้าไหมเหมือนเป็นคู่รักกัน <laughs> แบบนี้เพราะเรามี2ตัวไงใช่ไหมล่ะคือไม่รู้ไม่แน่อ๋อนี่ไง อ๋อมันใช้แค่บล็อกเดียวนี่โอเคแล้วก็ leather แล้วก็ glass leather เหมือนเราจะมีเยอะเลยนี่โอเคเฮ้ยนี่โอ้นี่ไง นี่ไงสีชมพูครับมาหนึ่งเลยแล้วก็เป็นสีฟ้านะนี่โอเคเราเตรียมพร้อมละ เตรียมพร้อมแล้วครับ มาแล้วก็โบะตรงนี้แล้วก็ใส่ไปครับอันนี้คือเตรียมไว้ละนะเดี๋ยวรอมันเจริญเติบโตอันนี้เริ่มแล้วไง เฮ้ยเริ่มแล้วนะหน้าเริ่มแบบตอนแรกมันบูดบึ้งมากกว่านี้นะครับตอนนี้มันเริ่มบึ้งน้อยลงละแล้วก็ต่อไปสิ่งที่ต้องรีวิวในเวอร์ชันนี้นั้นเอาเป็นอานม้าดีกว่าไหมเพราะว่าอานม้ามัน craft ได้แล้วอะ saddle เนี่ยเห็นไหม ซึ่งมัน craft ง่ายมากเลยนะ คือเป็นอะไรที่ผมแบบค่อนข้างชอบนะ เพราะว่า Minecraft นะครับ ตั้งแต่อดีตไม่เคย craft ได้ Saddle แล้วคือแบบลองคิดว่าถ้าผู้เล่นใหม่เขาเข้ามาเล่นใน Minecraft แล้วเขาอยากจะแบบว่า อยากจะขี่ม้า อยากจะขี่หมูอะไรเงี้ย เมื่อก่อนถือว่าเป็นเรื่องยากมากนะครับ เพราะว่า <laughs> คุณต้องลงถ้ำไป dungeon เพื่อที่จะไปหา saddle หรือไม่ก็ตกปลาหรือไม่ก็ไปหาหมู่บ้าน หาตามกล่อง มันยากครับ แต่นี่ ปัจจุบัน craft ไปแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เป็นอัปเดตที่เรียกว่า quality of life ผมจะ craft ให้ดู 1 อันแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆ saddle เราก็มีตั้งเยอะแยะนะ เนี่ยมีตั้ง 3 อัน ผมจะไม่ craft เพิ่มมากกว่านี้ละ อันนี้ craft โชว์นี่ไง เนี่ย easy peasy นะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่คือโอ้โห คุณต้องกว่าจะได้มาแต่ละอันนี่ต้องลากเลือด แล้วก็นี่ มันจะ craft นี่ไง leash เราสามารถ craft ได้แบบ easy peasy เหมือนกัน นะครับ เมื่อก่อนเราต้องใช้ slime ball แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ craft ได้ง่ายๆ สบายๆ สบายบือเลยเนี่ย เนี่ยผม craft โชว์อีกอันเนี่ย ง่ายมาก easy peasy นะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวผมจะโชว์เลยไหมนี่ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ อ้าว ไม่ใช่ คือผมอยากจะเชื่อมต่อ อ๋อ นี่ไง <laughs> แล้วก็เอาผูกแบบนี้ได้ อ๋อ แล้วก็ อ้าว อ๋อ แล้วก็ผูกแบบ <laughs> ผูกกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ นี่ ผูกติดกันเป็นสายใย แต่อาจจะใช้แบบไม่ค่อย ผมยังใช้ไม่ค่อยเป็นแต่มันผูกได้เลยไหมเนี่ย เราก็จะผูกกันเป็นสายใยแบบนี้นะครับ แต่มันก็คือตอนแรกผมคิดว่ามันใช้เชือกแค่อันเดียวทำได้ ปรากฏว่ามันไม่ใช่เนาะต้องทำแบบนี้ต้องมีหลาย ๆ เชือก แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าปัจจุบันเราสามารถ craft leash ได้ง่ายเลยไง มา ต่อกันเป็นสายรถไฟ <laughs> ต่อกันเป็นสายดีเห็นไหม เนี่ยเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบว่าสมมติผมอยากจะพา คือนึกถึงตอนนั้นเลยว่ะ คลิปที่ผมพาไอ้พวกวัวพวกไก่อะไรพวกนั้นมา คือคลิปนั้นนี่ลำบากมากในชีวิตอ่ะ อ้าวอันนี้เชือกขาดหรือไงเนี่ย แล้วก็แบบพามันแบบเป็นสายแบบนี้ได้เหมือนรถไฟ ต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้า Happy Ghast มันโตแล้วเดี๋ยวผมจะลองนะ ก็คือผูกไอ้เชือกเนี่ยกับ Happy Ghast ให้มันแบบบินไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าเราสามารถที่จะผูกเชือกกับเรือได้ใช่ไหม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสมมติผมอยากจะทำฟาร์ม iron golem ผมก็สามารถพา villager เนี่ยนั่งเรือ แล้วก็เอา Happy Ghast ใช่ไหมพาไอเรือนั้นอะขึ้นไปได้ ซึ่งมันสบายกว่าเดิมมากครับ เมื่อก่อนนี่คือต้องแบบว่าโอ้โหพาขึ้นรางรถไฟต้องต่อรางรถไฟโอ้โหวางบล็อกดินลำบากครับ ซึ่งก็มาไอ The Dog มากลับมาในบ้านมา The Dog 1มา The Dog 2มา The Dog 3 The Dog 4อยู่ไหน The Dog 4อ้าว The Dog 4เอาอยู่นี่ The Dog 4เข้ามา The Dog 04 มาโอเค The Dog 4 เข้ามาครับ แล้วคือผมบอกว่าจะทำบ้านให้พวกนี้คือยังไม่ได้ทำเลยปัจจุบัน ผ่านมาจะเดือนหนึ่งละ ก็ยังไม่ได้ทำบ้านให้มันก็ยังอยู่ตากแดดตากฝนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปเก็บอันนี้ไหม snowball วะ Snowball เก็บ snowball มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้ให้มันละ ซึ่งให้ไม่เยอะนะ แค่10บอลอะ10บอลมันก็โตละ โอเค แค่นี้ก็พอละนะบอลไม่ต้องใช้เยอะ เอ้ยโตยัง โอ้ยเริ่มยิ้มละ เริ่มละ เริ่มละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงไหนดีวะ คือไม่แน่ใจว่า Happy Ghast มันจะอยู่กับที่หรือมันจะบินไปมั่วนะ คือถ้ามันบินไปมั่วก็อาจจะลำบากหน่อย แต่ว่าถ้ามันไม่บินอ่ะ ก็จะปล่อยไว้ตรงนั้น แต่ถ้ามันบินไปไหนไม่รู้ ผมก็จะผูกมันเอาไว้แล้วกัน แล้วก็ Vibrant Visual Vibrant Visual ผมคิดว่าในเนี้ยน่าจะยังไม่มีครับ ใน Java นะ เนี่ย ถ้าไปดูตรงนี้คือไม่มีนะ ถ้ามีก็น่าจะขึ้นละ ว่าแบบ Vibrant Visual อะไรเงี้ย มีเฉพาะใน Bedrock แต่ว่าเดี๋ยว Java ก็น่าจะตามมานะครับ แต่คือตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อน ไหนดูซิมีอะไรบ้างสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่เท่าที่ลองมาก็น่าจะหมดแล้วนะ Locator Bar โอ้โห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 แล้วคือทำไมตัวนี้มันโตช้ากว่าตัวนี้ คือผมวางตัวนี้ก่อนไม่ใช่เหรอวะ แต่อ้ามาแล้ว มันตามมาไหมเนี่ย เราต้องถือ snowball อ๋อ ต้องถือ snowball โอเคอ่ะลอยตัวหนึ่งอะ ระหว่างนี้ผมอ่านนะครับ Locator Bar นะ อันนี้คือเวลาเล่นกับเพื่อนจะขึ้นบาร์ตรงหลอดเลเวลนะครับ Advancement ใหม่ อ๋อ Ghastling มันจะพยายามอยู่ใกล้ player 16 บล็อกนะครับ รัศมีนะ อ๋อ เท่าที่อ่านมานะครับ ก็คือ Happy Ghast เนี่ย มันจะไม่บินไปไหนก็ตามแบบมันจะอยู่กับที่ของมันนี่แหละนะครับ มันจะไม่บินไปแบบที่อื่นนะครับ สมมุติถ้าเรา spawn มันตรงนี้ใช่ไหม ผม spawn ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะบินอยู่แถวเนี้ย ไม่ไกลเกินกว่านี้นะครับ ไม่บินเกินแบบ 16 บล็อก ไม่ได้บินไปแบบบนภูเขานู่นอะไรเงี้ย ก็อยู่แถวๆเนี้ยนะครับที่มันเกิดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยขี่ Happy Ghast แล้วบินไปประมาณ 2,000 กว่าบล็อก แล้วผมไปลงนะครับ ตอนที่ผมลงปุ๊บเนี่ย มันหยุดอยู่ตรงไหนปุ๊บ มันก็อยู่แถวๆนั้นแหละ มันก็จะไม่ไปไหนนะครับ สมมติผมเอาไปลงที่ทะเลทราย มันก็อยู่บริเวณนั้นแหละ จนกว่าเราจะพามันกลับมาที่บ้าน แปลว่าเราก็ไม่จำเป็นต้อง เอาเชือกผูกมันก็ได้ เพราะว่ามันโอ้โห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 มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องพาเอามันผูก โอ้ย โอ้โห แล้วข้างใน โอ้ shit เป็นเนื้อเลย ทำการเติบโตให้ฉันซะ เอง ปับปับเปิบเปิบเปิบปึ้ง อ้าว สองอ้าว เอ้าทำไมตอนนั้นผมใส่แค่10บอลมันโตเลยวะ อันนี้แม่งใส่เยอะมาก8 7 6 5 4 3อ้าวผมมันใช้เยอะเยอะ <laughs> อ้าวมันใช้เยอะเหมือนกันเนี่ย ตอนแรกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผม ไปขุดมาเพิ่มก่อน แล้วเราก็ปล่อยไว้เลยเนาะ เราไม่จำเป็นต้องผูกเชือกครับ นะ มันอยู่แถวๆนั้นแหละ เกิดที่ไหนก็อยู่แถวนั้นนะครับ โอ้โห นั่นไง ตัวโตเรียบร้อย ก็สรุปมันใช้บอลเยอะกว่าเดิม ไอ้หนูมานี่ ไอ้หนู ง่าแดกซะ แดก snowball ใส่หนู โอเคอีกหน่อยนึงมา บับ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 โอ้โหนี่กินเยอะจังวะเนี่ยทำไมไอ้นั่นมันโตแล้ววะทำไมเองไม่โตเนี่ย เฮ้ยมานี่มาใส่เลยเอาสีฟ้ามา โอ้นี่ไงโตแล้วครับ2ตัวฮะ โอเคก็เพิ่มไป1แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยโย่ come here come down here ลงมา ลงมาเฮ้ยรู้งานเว้ยเออนี่ไง เออนี่มันก็คงไม่บินหนีไปไกลอะนะครับเกิน64บล็อก นะ แล้วซึ่งพอเรากดลงปุ๊บเราก็จะยืนบนนี้นะเราสามารถก่อสร้างปุ๊บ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 ได้ตามสบาย ตามสบายเราเลยนะครับแล้วเราก็ลงมาปุ๊บแบบนี้ นี่แล้วก็ปล่อยมันบิน <laughs> ปล่อยมันบินแถวนี้นะครับโอเค มาเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขอนอนก่อนเดี๋ยวเรามาลองกันไหมเอาเรือเนี่ย ทดสอบดูก็คือผูกเรือกับ Happy Ghast มันจะกลายเป็นเหมือนบอลลูนซึ่งผมขอเอา The Dog มาตัวหนึ่ง แล้วก็เชือกเรามีแล้ว แล้วก็ we got a boat right here มา เนี่ยมันก็เป็น <laughs> โอ้น่ารักดีวะเนาะบินแถวบ้านนะครับให้มันดูเนี่ย ดูรู้สึก Minecraft ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเนาะ มันดูแบบมัน เนี่ย ถือว่าเป็นอัปเดตที่ผมชอบมากนะครับตั้งแต่ที่เขาประกาศมาแล้วผมก็ตื่นเต้นมากกับอัปเดตนี้นะแล้วก็มีกันแล้วไง2ตัวบินไปบินมานะครับ นะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่บินไปไหนนะก็จะไม่หนีไปไกลนะครับก็อยู่แถวๆนี้แหละคือมันเกิดที่ไหนก็อยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองพาหมาขึ้นเรือที่ The Dog โอเค มา Happy Ghast เฮ้ยเองอะ แต่คือความยากอะไรเราก็ต้องบินไปจับมันกลางอากาศแบบนี้ เอ้า อ๋อยังไงเนี่ยอันนี้ผมผูกกับอะไรเนี่ยถูกไหมเนี่ยไม่น่าใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ผมน่าจะผูกกับหมาวะไอ้โย นี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ the dog เอาชี้ ชี้ โอ้ no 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 หมา ปล่อยหมา no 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 อ๋อมันต้องใช้เชือกแบบ2เชือกเปล่าวะ เดี๋ยวนะทำไมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกลับมากลับมาเฮ้ยไอ้บอลลูนเฮ้ยแม่งใช้ยากว่ะเฮ้ยเดี๋ยว เอากรรไกรมาก่อนดิคือมันต้องใช้กรรไกรช่วยโอ้ยโอ้ยยิงนิ่ง เอ้ย โอเคมันใช้แค่เชือกเดียวแล้วมันจะคือเราน่าจะต้องผูกกับเรือกับไอ้นี่ใช่ แต่ไอ้เชือกเนี่ยผมอยากจะเอาเชือกโอ้ฉีดไปแล้ว ไปแล้ว The Dog แม่งขึ้นไปแล้ว เอ้าไม่ใช่เอ้า เอ้ยเอา โอ้โห อันนี้นี่มานี่มานี่มานี่ ไอชมพูชมพูลงมานี่ชมพูชมพู ไอภูไอชมพู ไอชมพูโอเคชมพูมาชมพูมา แล้วก็โบ๊ะไปก่อน ก็คือเราต้องนี่ อ้าวไม่ใช่ อ้าว The Dog ไม่ขึ้นมาแล้ว ลงมา นี่ถูก โอ้นี่ไง แล้วก็เรียบร้อยครับนี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ก็คือว่าเราต้องผูกเรือ จากนั้นเราก็กด Shift แล้วก็คลิกขวาที่ Happy Ghast มันก็จะเป็นการผูกเรือกับ Happy Ghast แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา Happy Ghast มาผูกที่เรือเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวนะครับซึ่งมันจะยกเรือไม่ได้นะ นี่ <laughs> แล้วเราก็จะมีบอลลูน <laughs> เราก็จะมีบอลลูนอยู่แบบนี้นะครับ <laughs> มีบอลลูนอ้าว นี่เป็นไง โคตรเฟี้ยว <laughs> โคตรเท่ไอ้อีกตัวหนึ่งไหมเดี๋ยวผมเอา The Dog มาตัวหนึ่งว่ะคือให้มันบินเล่นแถวๆบ้านเนี่ยเนาะ The Dog ใครเป็นผู้โชคดีเอ่ยแล้วก็เดี๋ยวผมต้องใส่เกราะให้ The Dog ก่อนเฮ้ยลงมานี่ดิลงมาลงมาลงมาเอ้ย The Dog The Dog The Dog โอ้ชิ โอเคนั่งลงมาก่อน เดี๋ยวจะเอาเกราะใส่ให้ The Dog ไง เฮ้ยเอาไปแล้วขโมยวัวไปแล้ววุ่นวายแล้วทีนี้คือเรือมันนั่งได้2ตัวมันก็เลยแบบเอาวัวไปแล้วแต่ไม่เป็นไร <laughs> ให้ The Dog อยู่กับวัวไปนะ ให้อยู่กับวัวไปเอาไม่ใช่ นี่แล้วก็พาเที่ยวเลย <laughs> แล้วก็พาเที่ยวเลย ซึ่งผมก็คงจะปล่อยแบบนี้แหละนะให้มันแบบ บินเที่ยวแล้วก็ไอตัวหนึ่งมาให้ The Dog นั่งนะแล้วก็จริงๆถ้าเราอยากให้แบบทำเป็นบอลลูนให้มันเป็นสายใยแบบต่อกันก็ได้นะก็คือเราต้องเอาเชือกอะต่อกับตัวที่นั่งข้างในแล้วก็ต่อเป็นเชือกยาวๆๆแบบนี้ก็ได้แต่มันจะวุ่นวายเกินนะครับจะเป็นสายแบบยาวนี่แหละมันจะวุ่นวายผมเอาแค่นี้พอเอาแค่เป็นบอลลูนงี้พอเนาะมา Happy Ghast Happy Ghast คือก็ต้องบินมาไล่จับมันนะโอ้ย no โอเคมา แล้วก็ลง นี่เรียบร้อยครับแล้วจากนั้นเราก็ต้องทำไงก็ได้ให้ The Dog ขึ้นไป ทำให้ The Dog ขึ้นไปให้ได้ อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้ แล้วก็เอาแบบไปช้อนมา เอานี่ไปช้อน ช้อน The Dog ขึ้นมา ช้อนมันขึ้นมา ช้อนขึ้นมา อ้าว ขึ้นก่อน ช้อน The Dog ช้อนขึ้นมา ช้อน ขึ้นมายัง โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่ไง นี่ไง เรียบร้อย The Dog ขึ้นมาแล้วเย้ <laughs> ไล่วัวนั่นก็ขึ้นไปด้วยนะ น่ารักดีนะก็ปล่อยให้มันบินอยู่แถวนี้แถวบ้านเดี๋ยวผมลองพาไปเที่ยวดิผมพาเที่ยวเลยไปซึ่งพอเราขี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะใส่แว่นแบบนี้นะซึ่งวิธีขับนะครับเราก็แค่แบบมอง ถ้ามองขึ้นก็คือมันจะขึ้น ถ้ามองลงมันก็คือมันจะลง แบบนี้นะครับวิธีขี่ Happy Ghast คือขี่เหมือนแบบว่าเหมือน elytra เลยนะเหมือน elytra เลยแต่ถ้ากด shift ก็คือลง ซึ่งลงปุ๊บก็ปลอดภัยนะครับอยู่บนนี้ นะ โอเค นี่เราพาเที่ยวเลยไงโอ้โหเราพา The Dog ไปเที่ยวได้ก็คือแบบว่าถ้าเราอยากจะพา Villager ไปฟาร์ม Iron Golem ใช่ไหมเราก็ทำแบบนี้ได้ครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้เราพา The Dog มาดูโปสเตอร์ Minecraft ก็ได้เนี่ยไหม แต่เราบอกว่าผมกลับเดียววะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมพาเอาเรือนี่ไปช้อน เอาไปช้อนอีกสักตัวหนึ่งครับผมอาจจะเอาไปช้อนแบบวัวตรงนั้นช้อนหมูช้อนอะไรก็ได้มานั่งเพื่อที่ว่าทำให้ที่นั่งเรือมันเต็มเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อวันดีคืนดีแม่งไปช้อนซอมบี้มาไปช้อน creeper ขึ้นมานั่งคือชิบหายนะคือถ้าวันใดวันหนึ่งแม่งมันไปช้อน creeper ขึ้นมาก็คือก็จะกลายเป็นว่า The Dog ผมอะอยู่กับ creeper โอเคมาแล้วครับเป็นวัวนะ เป็นวัวโซนเย็น โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลย นะครับก็ให้มันบินเล่นอยู่แถวนี้ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมารีวิวสำหรับ Happy Ghast นะครับซึ่งจริงๆอัปเดตนี้มาตั้งแต่วันที่ 17 แล้วนะครับก็มาคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยทีนี้เราจะไปก่อนนะครับผมจากไปพร้อมกับ Happy Ghast 2 ตัวนี้ นะฮะ bye bye